นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนก็จะว่าจะไปตามแนวทางย่าขวัญไห้เนาะแต่ว่าย่าขวัญก็เอามาให้อยู่เฮียนอีกแล้วค่ะนี่ค่ะนั่งถ่ายอยู่หน้าบ้านค่ะ เพื่อนก็จะเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเนาะไปให้ย่าขวัญเนาะมื้อนี้เมื่อวานนี้ค่ะ FC ของย่าขวัญไปเขาน้อยสุดท้ายค่ะแม่นบ่ย่า
รอบสุดท้าย
สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าของวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่18นะย่าเนาะ
18จ้า
สวัสดีจ้า เมื่อวานนี้มี FC ฝากตังมาให้ย่า200ค่ะก็ขอขอบคุณ FC เนาะ
ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
โชคให้มาอีกเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
นี่
ขอบคุณย่าขวัญคือกันนั่นล่ะ
แต่ว่าเด่นเด่นสองมื้อนี้เด่นสองเทิ
เดือนสองบ่
งสองน้อยสามน้อยที่เด่นสอง
ก่อนจะเข้าเบิ่งตัวเลขนี่เพ่นจิถามว่าได้เล่าวมาแต่ไสเมื่อวานนี่นะ
โอ้ลาวนั่นหมู่อยู่บ้านใกล้ๆนี่เอาให้
แม่น เมื่อวานนี้ย่าขวัญเอาเหล้ามาให้เพิ่นซื้อให้เนาะ
เพิ่นให้สี่ตัวเลยกลับซื่อๆ
เพิ่นซื้อให้เพิ่น แม่นเลขแค่สี่คู่
สี่ตัวเพิ่นให้มา
สี่โตเนาะสี่คู่นั่นล่ะเออสี่คู่นั่นล่ะกลับไปกลับมาก็เป็นแปดโตเนาะแปดคู่
สี่คู่สี่คู่นี่สี่ตัว แปดตัวกราบย่านมันออกตัวกราบตามที่จริงเขาให้มาตรงนั่นล่ะ
แม่น แม่นมาให้เพิ่นซื้อให้โตละ10 บาทค่ะ FC เพิ่นก็ซื้อให้แต่ย่าขวัญเพิ่นบ่อยากซื้อคันซื้อแล้วอาจจะดวงค่อยขัดย่าขวัญก็เลยบ่ซื้อเนาะออกมาก็ถูกอีหลีนี่ค่ะ เงินถูกเมื่อวานนี่ของย่าขวัญมาฝากเพิ่นซื้อให้นี่ค่ะย่า
ตัวละ10 บาทขอบคุณค่ะ
โอ้ยจังแม่นหมานค่ะเนาะมือถือก็บ่ได้เอาลงให้ FC เบิ่งเนาะลาวเนาะ
แม่นเนาะ บ่ได้เอาลงมันจ่อบ่
แม่นจ่อแล้ว
อ๋อ
เอาแต่ห้าน้อยเมื่อวานนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอามาให้ใหม่สิถือบ่
เมื่อวานนี่น่ะ เพิ่นมื้อก่อนเพิ่นซื้อตามพี่ประหัสบ่ถูกมื้อวานนี้เพิ่นบ่ได้ซื้อตามพัดถูกฮานอยน่ะโอ้ยจะแม่นคนบ่มีดวงอีหลีแม่นเห็นบ่ของคือย่าเอามาให้เพิ่นซื้อให้แค่ 3-4 คู่ก็ยังบ่ซื้อนำ
บ่มีดวง เออ เนาะซื้อ 9ซื้อ90 09 น่าสิซื้อ6006นำเนาะก็ซั่นได้บนล่างแน่
แม่น แม่นค่ะ แม่น
เขาทั้งสองน้อยมันตัวเดียวแหละแต่มันเขา
เนาะ จั่งซี้ล่ะ FC ผู้ใดบ่ถูกก็อย่าไปโทษคนให้เด้อโทษตัวเองเพราะว่าตัวเองบ่มีดวงเนาะเลือกซื้อบ่ถูกเจ้าค่ะ
อันนั้นซื่อๆ
<laughs>
งวดนี้เด่นสองงวดนี้เด่นสองเท่า
งวดนี้ได้แล้วเนาะย่าเอามาให้แล้วเพิ่นก็เขียนนี่ค่ะ
งวดนี้เด่นสองนี่
ของย่าเอามาให้จะเป็นตัวน้อยๆแบบนี้
นี่มาให้ เขียนน้อยๆ
แต่ว่าเพิ่นเอามาเขียนใหม่แล้วค่ะ FC นี่ค่ะ
เด่นสองหมู่บ้านเด่นหกมื้อนี้เด่นสอง
นะคะมื้อนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็จะเอาแนวทางของย่าขวัญแล้วก็แนวทางของเซียนไสวเนาะคู่กันเนาะค่ะ คู่กันในคลิปเดียวกัน เมื่อกี้ก็ลงแนวทางของพี่ประหัสแล้วก็ของเซียน
เข้ากันเด้อตัวบ่
เซียงใหม่ลงไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จะมาต่อของย่าขวัญแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะมื้อนี้อาจารย์ไสวจะให้แค่ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นบ่ให้ตัวจับคู่เนาะ
จ้า
มื้อนี้เพิ่น
เพิ่นเด่นเพิ่นเด่นสี่บอกของเพิ่นเดียว
บ่รู้เบิ่งกันเลยค่ะ ย่าขวัญ เอาเว้าให้แน่นี่ มั่นใจตัวใด
มั่นใจนี่บ่
จ้า
มั่นใจ25นี่ละ
25บ่
25 25 26นี่ละ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
น้อยปกตินี่บ่
เพราะว่ามื้อนี้มันเด่นสองทั้งสองเด้เด่นสอง แต่ว่ามักสองนี่ล่ะกันเว้าเพิ่นนี่
จ้า
คือว่าสองนี่มีทั้ง สองน้อยเด้
จ้า
บัดนี้ซื้อได้ทั้งสามน้อยมาล่ะตอนแรก
จ้า ค่ะ นี่ค่ะ
เด่นมักสอง
ย่าขวัญบอกแล้วเนาะมาเพิ่นจะให้ FC เบิ่งตรงๆค่ะบาดนี้ นี่ค่ะ เบิ่งนำกันนะคะ
แรกก็มัก
ของย่าขวัญวันนี้ฮานอยวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ค่ะ นี่ค่ะ นอยแรกคือนอยพิเศษนะคะ นี่ค่ะ เด่น2กับ7เด้อค่ะ จับคู่กับมี21 20 27แล้วก็71 70 10เนาะ
แม่น
แล้วก็ตัวเด่นก็3คู่ข้างบน แล้วก็ตัวรองก็3คู่ข้างล่างคือเก่าค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนนอยที่2นอยปกติเนาะเด่น2กับ6ค่ะ นี่ค่ะ จับคู่ก็มี25 24 26 65 64 54ค่ะ ตัวเด่นก็3คู่ข้างบนคือเก่าตัวรองก็2 3คู่ข้างล่างคือเก่าเนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ6006ถ้าใครเล่นน้อยสุดท้ายก็จะได้เนาะค่ะ
ได้เทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
พอมันออกตัวกลับ
เมียนอยู่ค่ะ
ออกกลับกัน
เสียดายแห้งแห้งเพ่นซื้อ0990คันออก09เพ่นจะได้หลาย มาออกเพ่นก็คิดบ่ออกว่า9กับ6มันกลับหัวตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เพ่นคิดบ่ออกเลย สิละมันบ่มีดวงอีหยังก็มีแต่แนวขัดเนาะค่ะ
ถ้ามีโชคเดี๋ยวก็มี
นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของย่าขวัญเนาะมาเบิ่งของอาจารย์ไสวกันต่อเนาะ
อันนี้หมู่บอกให้ซื้อตัวละ50นี่
บ่
ว่าบ่มีเงินก็ได้อยากซื้อลองเบิ่งตัวละ10เดี๋ยวสิเบิ่งให้ดอกมื้อแรกก็มา
นี่ค่ะ ฮานอยตัววิ่งตัวลูดของอาจารย์ไสวมาแล้วค่ะมื้อนี้เนาะ
อ๋อ วันเสาร์มื้ออื่นจั่งสิมา
วันจันทร์พุ่นละ
มื้ออื่นบ่เพิ่นสิให้แต่วันอาทิตย์นี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ
เพิ่นสิให้แต่วันอาทิตย์
ฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งลูด5กับ4ค่ะ เด่นที่5รอง4เนาะค่ะ นี่ค่ะ
หามีหาหยังมี65
เด่นหารอง4
มี 25 54
24เด้
เออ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 ขอกันเลย
64 54 เด้ นี่ค่ะ เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นจะบ่ให้ตัวประกบเนาะค่ะ ให้ FC ไปหาตัวประกบมาใส่เอาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอยากได้ตัวประกบนี่
แต่ว่าเรียกใส่
ของย่าขวัญมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ
65 64 54
นี่ค่ะ ของย่าขวัญ
24
แม่นค่ะ มี 24 25 65 64 54 ค่ะ นี่ค่ะ
แม่น แม่น ติดกัน
นี่ค่ะ
อยู่ห้าตัว
มีห้าตัวเลยค่ะ บ่ต้องไปซอกใส่ยากเนาะ ย่าขวัญประกบมาให้แล้วนี่
เลขติดติ
ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดมักก็ 5225 นี่ล่ะค่ะ 2662 นี่ล่ะค่ะ 2772 นะ เออ
72 บ่เข้าเลขเพิ่นเด้
แม่นบ่เข้า 5225 5665 แล้วก็ 67 เนาะ เออ 57 เนาะ ต้องจับ 57 ใส่เนาะ เพราะว่าของอยู่นี่มีห้า มีเจ็ดเนาะ
มีเจ็ดพร้อม
นี่ค่ะ แล้วก็ 42
ฟันธงโลด 25
เนาะ 25 เนาะ
25 กับ
น้อยปกติ
ง่าย
แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ค่ะ ของแนวทางฮานอยของย่าขวัญ แล้วก็แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเด้อค่ะ มื้อนี้ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงเฮงรวยรวยไปด้วยกันเนาะค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ ขอให้แตกทั้งสามนอยเลยค่ะ วันนี้เนาะ นี่ค่ะ สุดท้ายเนาะค่ะ เพ็ญก็ขอขอบคุณย่าขวัญหลายๆ เด้อค่ะ
จ้า
ที่เอาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องทุกๆ วันเนาะ ค่ะ
แฟนคลับเพิ่นส่งเงินมาให้ใช้ แฮ่งอยากเพิ่นถืกหลายๆ
จ้า
เพิ่นส่งมาให้ก็ขอให้โชคดี
ค่ะ
ให้ถืกจักสามนอยพุ้นมื้อนี้
ค่ะ
แต่ว่าเดินทางที่สอง
จ้า
25
ค่ะ สุดท้ายเพ็ญก็ขออวยพรให้ย่าขวัญ แล้วก็อวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยไปนำกันเนาะ กับฮานอยวันนี้
เดี๋ยวละปิวหน้านั้นก็ยังบ่ปิว
ค่ะ ค่ะ ขอให้ FC ทั้งช่องทุกๆ คนไปทางใดมาทางใดก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายแล้วผู้ใดจะสั่งได้ตัวเลขไปแล้ว ผู้ใดจะสั่งตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วนะคะ ก็เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ บ้านหมวยรวยทรัพย์ 88 นะคะ จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ บริการดี ถึงที่ถึงใจเนาะ ทันใจ ว่องไวดีนะ เชื่อใจได้ ไว้ใจได้นะคะ เพราะว่าเพ็ญก็ใช้บริการอยู่เนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องคำแพง Channel ให้แม่เพ็ญทุกๆ วันนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้แม่เพ็ญทุกๆ วันค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ